ยี่สิบล้านค่ะ เพชรนี้ราคาสูงนะ จะจับอะไรก็ระวังด้วย
มีถูกกว่านี้ไหมคะ
แต่งตัวก็ดูดี แต่ถามหาเพชรราคาถูก
ก็ไม่ต้องไปบริการให้มันเหนื่อยฟรี
เส้นนี้ก็สวยนะคุณ
จริงด้วย
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสนใจชิ้นไหนสามารถสอบถามได้นะคะ
คุณพอจะมีเครื่องเพชรชุดไหนแนะนำพวกเราบ้างไหมครับ
อ๋อ มีค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูไปหยิบมาให้
ขอบคุณครับ
เอาเครื่องเพชรชุดไฮไลท์ไปเชียร์ขายดีกว่า น่าจะได้ค่าคอมจุกๆ ชุดนี้เป็นเพชรน้ำงามหลายกะรัต นำเข้าจากเบลเยียม หายากมากๆเลยนะคะ มีเพียงแค่ไม่กี่ชุดในไทยค่ะ
โห สวยมากเลยค่ะคุณ
ใช่ครับ
ชุดนี้ราคาเท่าไหร่หรอคะ
ยี่สิบล้านค่ะ
ยี่สิบล้าน
ใช่ค่ะ
ทำไมราคาสูงจัง มีถูกกว่านี้ไหมคะ
ว้า มันราคาแรงก็จริง แต่ทำไมคุณไม่ลองใส่ดูก่อนล่ะ เพื่อจะถูกใจ
อืม อุ๊ย
เป็นไรไหมคุณ
เพชรนี้ราคาสูงนะ จะจับอะไรก็ระวังด้วย แต่งตัวก็ดูดี แต่ถามหาเพชรราคาถูก
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะครับ พวกเราก็แค่อยากลองเพื่อให้รู้ว่าถูกใจจริงหรือเปล่า เพชรราคาตั้งยี่สิบล้าน จะให้ผมซื้อโดยไม่คิดอะไรเลยเหรอ
แล้วฉันพูดผิดตรงไหน ถ้าไม่มีปัญญาซื้อ ก็ช่วยแต่งตัวให้สมฐานะตัวเองหน่อย ฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหยิบ หลายครั้งหลายครา
ตอนนี้คุณกำลังบกพร่องในหน้าที่การงานของคุณอยู่นะครับ งานบริการ การใส่ใจความต้องการของลูกค้าคือสิ่งสำคัญ
สำคัญเหรอ ที่นี่เขาคัดเกรดลูกค้าค่ะ ฉันรู้ดีว่าใครที่ฉันควรจะบริการ และใครที่ฉันไม่ควรให้ความสำคัญ เช่น พวกคุณ
ผมต้องการพบผู้จัดการของที่นี่ ผมจะคอมเพลน ว่าสิ่งที่คุณกำลังพูด มันคือการหยามเกียรติลูกค้า
มีเรื่องอะไรกัน เสียงดังไปถึงข้างในเลย
ก็สองคนนี้นะสิคะ มาปวดร้านเราทำให้เสียเวลา มาซื้อเครื่องเพชรแต่ถามหาเพชรราคาที่ถูก ดูทรงแล้วน่าจะเป็นพวกวางท่าแต่ไม่มีปัญญาซื้อ
คุณให้พนักงานของคุณมาพูดจาดูถูกลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง
มันก็ถูกแล้วนี่ ไม่มีเงิน ก็ไม่ต้องไปบริการให้มันเหนื่อยฟรี
คุณเป็นถึงผู้จัดการ มีความคิดอบรมพนักงานแบบนี้เหรอครับ
นี่แหละเทรนมาดีแล้วเพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลารับลูกค้าแบบพวกแกไง
จริงอย่างที่ผู้จัดการว่า ถ้าพวกแกรวยจริง ป่านนี้ฉันคงปิดดิวแล้วก็ได้ค่าคอมไปแล้ว
มันไม่ผิดหรอกที่พวกคุณอยากได้ค่าคอม แต่พวกคุณก็ต้องบริการให้สมกับสิ่งที่พวกคุณจะได้รับด้วย ทำแบบนี้ใครเขาจะอยากซื้อกับพวกคุณล่ะ
งานบริการไม่ใช่โฟกัสที่ลูกค้ารวยอย่างเดียว แต่พวกคุณต้องบริการลูกค้าทุกระดับให้เท่าเทียมกัน
ไอ้ความเท่าเทียมน่ะมันกินได้หรือเปล่าครับ ก็ไม่ได้ไงแล้วผมต้องแคร์มันด้วยเหรอ
คนเข้าร้านไม่รู้กี่ร้อยคนจะให้ฉันบริการดีทุกคนไม่ได้หรอก ฉันทำงานที่นี่ฉันรู้ดี พวกแกคงเข้าร้านหรูครั้งแรกสินะ ถึงไม่รู้
ถ้ามีเงินก็ซื้อเพชรในร้านฉันสิ เอาเม็ดที่ถูกที่สุด ชุดนั้นก็ได้สองสามหมื่นอ่ะ <laughs> ฉันอุตส่าห์เลือกเพชรราคาที่ถูกที่สุดให้แล้ว ยังไม่มีเงินจ่ายกันเหรอ
เป็นพวกชอบอวดรวย แต่ไม่มีเงินสินะ แล้วยังกล้าโชว์พาว เรียกร้องสิทธิ์งานบริการจากฉัน
ฉันเจอคนรวยมาตั้งมากมาย ฉันแยกออกว่าใครรวยจริง หรือรวยเก๋
เครื่องเพชรที่ถูกที่สุด จะเป็นชิ้นเดียวที่ฉันไม่ซื้อ นอกนั้น ฉันซื้อทั้งหมด
นั่นมัน แบล็คการ์ด
มีแค่เศรษฐีในไทยไม่กี่คนที่ถือบัตรนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเตรียมเครื่องเพชรทั้งหมดให้นะครับคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงรอสักครู่นะครับ
เปลี่ยนสีเร็วจังเลยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคุณคือคนเดียวกันกับคนที่ดูถูกพวกเราเมื่อกี้ ทีนี้รู้หรือยังคะ ว่างานบริการมันสำคัญแค่ไหน ฉันสามารถเดินออกจากร้านนี้ได้เลย แบบที่ไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาท เพราะไม่พอใจกับการบริการและเลือกปฏิบัติของพวกคุณ
ผมจะแจ้งเรื่องนี้ไปที่สำนักงานใหญ่ เพื่อเป็นบทเรียนว่าการกระทำของพวกคุณ มันแย่และไม่มีจรรยาบรรณขนาดไหน
พวกเราต้องกราบขอโทษคุณทั้งสองคนด้วยนะครับ พวกเรารู้แล้วว่ามันคือพฤติกรรมที่ไม่ควรทำ พวกเราจะไม่ทำอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะ ช่วยพิจารณาเรื่องที่จะไปแจ้งสำนักงานใหญ่หน่อยนะคะ
ไม่ครับ พวกคุณควรได้รับผลของการกระทำกับสิ่งที่พวกคุณทำ
โอ้ยอ่อนได้ค่ะคอมเลย ลูกค้าอุตส่าห์จะเหมาทั้งร้าน เสียดาย
ลูกค้ารายใหญ่ขนาดนี้ จะโดนไล่ออกไหมเนี่ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก